ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว PR ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2567 มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ คณะทำงานคดีปกครองและคณะทำงานร่วมในคดีสิ่งแวดล้อมของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากตัวแทนประชาชนที่ประกอบอาชีพประมงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและอาชีพประมงพื้นบ้านในพื้นที่อำเภออัมพวาและอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเดินทางเข้ายื่นฟ้องหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อศาลปกครองกลางค่ะ โดยมีคำขอให้หน่วยงานดังกล่าวใช้อำนาจตามกฎหมายในการกำหนดมาตรการหรือจัดทำแผนฉุกเฉินเพื่อควบคุมป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำรวมทั้งดำเนินการเรียกร้องให้เอกชนที่เป็นผู้นำเข้าปลาดังกล่าวชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐตามมูลค่าความเสียหายของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีและประชาชนทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นกรณีเร่งด่วนด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองค่ะ โดยมูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองร่วมกับสำนักงานศาลปกครองเปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้ารับการอบรมหลักสูตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองที่ได้รับการรับรองจากกสป.แล้วรุ่นที่ 15 ค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ศาลปกครอง www.admincourt.go.th หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองหมายเลขโทรศัพท์ 02-141-1033-4 หรือ 02-141-0709 ค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้นะคะสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองขอประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้สร้างช่องทาง TikTok ที่ใช้ชื่อว่าสำนักประชาสัมพันธ์ศาลปกครองจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านร่วมกดติดตามช่อง TikTok สำนักประชาสัมพันธ์ศาลปกครองเพียงพิมพ์ค้นหาชื่อสำนักประชาสัมพันธ์ศาลปกครองหรือ PR Admin Court จากนั้นกดปุ่มติดตาม และท่านจะได้พบกับสาระความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองใกล้ตัวมากดติดตามกันเยอะๆนะคะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ